มาลูกมา ใกล้แล้ว โดนยาสลบใกล้แล้ว มามามาเดินมา เดินมาลูกเดินมา เออ นี่มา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  อยู่เฉยๆค่ะ อยู่เฉยๆ นั่งลง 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 นั่ง เออสั่นละ
ดูนะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
แม่บ้านไม่ได้อาบน้ำให้ อาบตั้งแต่วันนั้นแล้วยังไม่ได้อาบอีกเลย
ที่จริง ซื้อแบตเตอรี่ดีๆมานะครับใส่ให้สะอาดแต่ไถค่อยขึ้นเอง
อุ๊ยมันดิ้นมากเลย
ไม่ต้องไถเนี่ยถ้าฉีดยาแบบเนี้ยไถได้
ถ้า
ไม่ต้องตัดให้สวยก็ได้ครับตัดให้มันให้เขาสะอาดอ่ะ
เออ เออ
ถ้าแม่บ้านเขาสนิทกันเขาให้ตัดนะครับเขาให้ตัด
เขาไม่ให้ตัด
เขาไม่ให้ตัดนะครับ
มีแต่หนูนี่แหละตัดเองให้มัน
ถ้าหนูสนิทก็หนูเขา
แต่ เอาตะไคร้ตัด
กอ กอเปียเขาตัดกับแบตเตอรี่
จะสลบแล้วนะคะ อยู่เฉยลูกอยู่เฉย ยาใกล้จะออกฤทธิ์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำหมัน ให้ ชาโคนะคะ ทำหมันให้ชาโค อ้าว เออ แน่ลูกแน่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  อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆใกล้แล้วใกล้แล้วอย่าดึงกระโปรงสั่นไหมล่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เริ่มแล้วนะคะทุกคนนะคะเริ่มจะสลบแล้ว ออกอาการ ดิ้นแล้ว นะคะฉีดยาเข้าไป นะคะ นั่น สลบแล้วนะคะทุกคนเริ่มสลบแล้วนะคะ นี่นะคะ จะได้ทำหมันให้เขา เลี้ยงไม่ไหวค่ะ ถ้าออกลูกมานี่ก็คือ เลี้ยงไม่ไหวแน่นอน อย่าดึง
ก็ไปเลี้ยงเลย
ไม่ค่อยมีเวลาด้วยค่ะ ไม่ค่อยได้มาเล่นกับมันด้วย
ครับ
ทำงาน <laughs> ทำงาน บางทีก็ไปนู่นไปนี่ มีแต่แม่บ้าน แม่บ้านเขาจะเลี้ยงซะส่วนใหญ่ เราจะไม่ค่อยมีเวลา สลบแล้วค่ะทุกคนนะคะ สลบแล้ว หมอบแล้วค่ะ อ้าว นึกว่าสลบแล้วยัง ยังไม่สลบ อ้าว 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 อย่ากัดโซ่สิ นะคะ นี่นะคะ ยายังใกล้จะออกฤทธิ์แล้ว แน่ ยังไม่สลบ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ให้สลบก่อน เดี๋ยวคุณหมอจะมาทำหมันให้นะคะ นี่นะคะ เตรียมตัวแล้วนะคะ นะคะ เริ่มซึมแล้วนะคะ เริ่มซึมแล้ว
อยู่คนเดียวไม่ได้ สงสัยอยู่คนเดียวเหงา ร้องใหญ่เลย
<laughs> ยังอีก ยังไม่สลบอีก <laughs> ยายังไม่ออกฤทธิ์ เฮ้ย ใกล้แล้ว ใกล้จะสลบแล้วนะคะ นี่นะคะ ชาโคจะทำหมันนะคะ วันนี้นะคะ สลบหรือยัง ยังลืมตาอยู่นะคะ ยังลืมตาอยู่นะคะ เดี๋ยวก่อนให้มันสลบก่อน
ตัวนี้นอนเลย ปิดตัวนี้ก็ไปนอนเลย
อ้าว โอ้ย ฉันเลยสิล่ม เออ อะ นะคะ ว้าว กัดขาดิ เนี่ย ไม่ยอม ไม่ยอมให้ ไม่ยอมให้ฉีด
ครับ
มันหลับแล้ว ต้องรอแป๊บ อันนี้ฉีดยากันบาดทะยักให้พิษสุนัขบ้าแล้วใช่ไหม
ฉีดครั้งก่อน
ฉีด ครั้งก่อนแล้วได้ฉีดอีกไหมคะ
ฉีดอีก การ์ดนะครับ
อยู่ข้างในยังไม่ได้ดูเลย ยังไม่ได้ดูเลย กี่เดือนถึงได้ฉีดอะคะ
ปกติปีหนึ่ง แต่ว่าฉีด 10 เดือนดีกว่า
อ๋อ
มันยังไม่ครบเลย
ก็คงยังไม่ครบ
ก็เลยไม่เตือน ใช่
เออ เพราะว่าเราเพิ่งฉีดไป
ครับ
หลับสักทีนะคะ หลับได้แล้ว
เนี่ยเข็มเนี่ยนอนเลย
นี่ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะหลับ
ใจเย็นครับ ไม่เป็นไร